สวัสดีค่ะ มาหายป่วยด้วยโยคะกันค่ะ หลายๆโรคของร่างกายเรานะคะ ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยหายไปได้ด้วยโยคะ ด้วยการฝึกโยคะ เป็นการฝึก นำจะให้ฝึกส่วนใหญ่เนี่ยทั้งฝึกการหายใจแล้วก็ฝึกร่างกายตามไปด้วย เพราะอะไรคะ เพราะถ้าเราหายใจไม่เป็น ยังคงหายใจเร็ว ยังคงหายใจสั้นอยู่เนี่ย ยังไงก็ตามนะคะ สุขภาพในภาพรวมก็จะไม่ดีขึ้นโยคะเป็นการฝึกที่ฝึกให้เราเนี่ยทั้งมีการหายใจเป็น แล้วก็มีการวางท่าทาง แล้วก็ ทำท่าเข้าท่าอาสนะต่างๆได้อย่างถูกต้อง นั่นหมายถึงว่าเราจะเหมือนเริ่มฝึกตั้งแต่เราจะยืนยังไงให้ถูกต้อง เราจะต้องทรงตัว ทิ้งน้ำหนักลงเท้าของเราได้อย่างไรให้ถูกต้อง สังเกตเท้าของเรานะคะ เราจะมีอุ้งเท้า เราจะมีส้นเท้า เราจะมีส่วนจมูกเท้านะคะ ในแต่ละส่วนของเท้าเนี่ย เราต้องยืนและส่งน้ำหนักเขาลงมาให้เต็มที่ค่ะ นั่นหมายถึงว่าโยคะเนี่ยฝึกเราตั้งแต่ท่ายืน การยืนนอกจากที่เท้าแล้ว จะส่งผลขึ้นมาถึงขา ขาเนี่ยต้องยืนแล้วหมุนขาหมุนร่างกายอย่างไร ทุกอย่างของโยคะนะคะ แม้กระทั่งเริ่มตั้งแต่การยืน การวางท่า การพับตัว การงอเข่า บ่งบอกให้เราเห็นว่าเราต้องปรับสุขภาพ ปรับรูปทรงของร่างกายอย่างไร มีหลายๆ inbox ที่เข้ามาถามนำเรื่องขาเป็นแบบนั้น ตัวเป็นแบบนี้ กระดูกสันหลังเป็นแบบนี้แบบนั้นนะคะ นำแนะนำเขาอย่างเดียวเลยค่ะ ให้ฝึกโยคะ แล้วก็ฝึกในรูปแบบที่มีครูหรือผู้ฝึกแนะนำด้วยนะคะ เพราะการที่ร่างกายเขาเป็นอย่างนี้ณวันนี้ นั่นแสดงว่าเขาเนี่ยอาจจะยืนไม่ถูกต้อง เดินไม่ถูกต้อง หรือแม้กระทั่งนั่งไม่ถูกต้อง นอนไม่ถูกต้องก็ได้ เลยส่งผลให้ร่างกายในภาพรวมที่แสดงออกมาณตอนนี้เนี่ย ประสบปัญหาประสบสุขภาพต่างๆที่ไม่ค่อยดี และต้องมาซ่อมแซมแก้ไข โยคะเนี่ยจะเป็นการฝึกที่ในภาพรวมแล้วเนี่ยจะทำให้สุขภาพโดยรวมของเราเนี่ยดีมากๆเลย ลองมาหันเปิดตัวเปิดใจ ลองหันมาฝึกโยคะนะคะ ช้าๆนุ่มนวลแต่ให้ผลดีกับสุขภาพของเรามาก เพราะว่าโยคะเนี่ยดีมาตั้งแต่ระบบภายใน ตั้งแต่ทุกระบบการทำงานที่เห็นได้จริง และ ดีมาจนถึงการฝึกหายใจ หายใจให้เป็น หายใจให้เป็นปอดก็จะทำงานดี เมื่อดีมาจากภายในออกมาแล้วเนี่ย เขาจะแสดงผลออกมาให้ถึงภายนอกแบบที่เราเห็นกันเองค่ะ ว่ารูปร่างเป็นแบบนี้ มี ลักษณะผิวพรรณแบบนี้มีกล้ามแขนกล้ามขาแบบนี้หลังเปิดไหล่เปิดอกเปิดได้แบบนี้นะคะ นั่นแสดงว่าสุขภาพเนี่ยมันตีออกมาจากภายในออกมาสู่ภายนอกแล้ว มาฝึกโยคะนะคะ หลายๆโรคหายป่วยด้วยโยคะค่ะ